สลับโตนะ ตัวเดียว ก็สลับกัน สลับหม่องอยู่ เอา สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
พี่น้องป้องปายทั้งหลาย
ได้ยินว่าอีหยังก็เบิ่งหั่น คือจังว่าอีหยังก็
เลขลาวบ่แม่ เลขลาวเด้อ
อันเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน อ๋อ บ่แม่นอันนั้นเนาะ เออ เพื่อนบ้าน อีหยังเพื่อนบ้านเป็นหยัง
เพื่อนบ้านบ่
ตัวใดครับ
เพื่อนบ้านก็เอา ผมติด 1 กับติด 0 ผมมื้อนี้เลย
1 กับ 0 บ่
ตำบักหุ่งอยู่บ่
ตำ
ฝันว่าได้กินนมนะ
ฮะ
ฝันว่าได้กินนม
นมคือสิเป็นนมไผครับ
นม อันนมอยู่ในความฝันนั่นล่ะ
<laughs>
แต่ผู้เฒ่าแต่นมยังงามอยู่ได้ ตั้งโก้อยู่นะ
เว้ย
มี 0
มี 0
เออ คันนมขาวๆนี่ก็มี 1
อันนี้อีหยังเนี่ย 18 บวกบ่นี่ <laughs> 18 บวกอยู่บ่ครับ ไป
มันมีหมาหลายตัวเหี่ยวว่าจะจอด นี่มาเหี่ยวตัวมัน
นี่เอาไอ้ถุงจักบาทนี่ครับ
20 บาท
เออ
20 บาท เอาไปเปิ้ลบ่
เอาแก้ว แก้วครับ
แก้วมังกร เดี๋ยวเลือกที่สวยให้เลย แดงๆ
ครับ
มาทายเอากบแน่เนี่ย
กบอีหยัง กบ ใส่ตำบักหุ่งอะนะ สิเอาตำบักหุ่ง ตำบักถั่วติล่ะ เอาบักถั่วไป
ตัวมัดละ 10 บาท มัดบักใหญ่นึงเนี่ย มัดละ 10 เนี่ย
พูดเอาบักถั่ว
เอาบักพริกนำบ่ บักพริกเขายัง
บักพริกมี บักพริกมี
มีอยู่
นี่
โอ้ มีสุแนวนะครับพี่น้อง มีอันนั้นก็มี อันนี้ก็มีแล้วว่ะ
เดี๋ยวยังอยู่บ่ยายกิน
ผู้ใดเห็นอยู่หม่องใดก็อุดหนุนนะครับ นี่อ้ายนะครับ
เออ แม่นแม่นแม่น พ่อค้า
อ้ายสงกรานต์ครับ
สงกรานต์อาหาร
สงกรานต์อาหารสด
นี่เด้ เอาอยู่บ่ปลาส้ม นี่เด้ หมูยอกินอยู่บ่
ตอนละ 15 บาท แซ่บๆ
ใส่
อันแบบเป็นถุงเลย มันก็ 15 กันนะ
โอ้ นั่นไงปลานิลนั่น
ไก่อีหยัง
เอ้า อันนี้เขาจ่ายต่างหาก จะทอนเขาก่อนนั่น
โอ้ อันนี้
ครับ ทอนเขาก่อนนั่น อันบักถั่วนั่น เอา มึงเอาอันเดียวบ่วด
บ่ เออ เอาบ่ เอาสองบ่
เอาสองตัวเนาะ
เอาสองมัดบ่
ครับ สองมัด
สองมัดก็เลย
ถุงนั้นมาไว้ถุงนี้
เอาไป
มัดละ
เอาถือ โอ้ นี่
เดี๋ยวขนมสักอันสิจ่ายให้ เพิ่นเอาสองอันบ่ เอาให้เราสองอัน
ทอน 10 บาท
สนุกเอาเงิน
เออ สนุกเอาเงินเลยครับ พ่อค้าก็เลย
สนุกเอาเงินมันมาเก่านี่
นี่ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อุ้ย พี่น้อง
ใช้เวลาโดนนี่ก็บ่ได้กินไป
มีฮอดอันนี้
นี่
ผู้ใดสิเอานี่ กบเลยนี่ กบ
คิวยาวเนาะ
ปลานี่คั่วไหมครับนี่
คั่วเรียบร้อยครับ แต่ยังแต่หมัก
บ่ โอ้ หมักไปดำนาเลยครับ
หมักไปอยู่บ้าน
มันหยังนี่
หมักไปดำนา
ขิงบ่นี่
ขิง ขิง ขิงอ่อนครับ
หมักไปดำนาครับ บ่อยู่ไหม เฮ็ดจังใดล่ะวะทีนี้
หมักไปอยู่
เอามาบักถั่วจักสามหน่วย
เอาให้ผมนะครับ โตใหญ่ๆเด้อ
เอากบหรือเอาปลา
เอาปลาครับ
ปลาตัวใหญ่ๆ เนาะ งามๆ
ครับ
50 ครับ
ปลาไว้แต่หนึ่งก็นะ
มีสองตัว
ครับ ของผมก็สิเป็น 70 บาทครับ
แม่นครับผม 70 ทอน ทอน 4 เนาะ
โว้ย ทอน 4 ครับ โอเคนั่นล่ะ 4 นั่นล่ะ
พ่อค้าเนี่ยก็มีเด้
พ่อค้า โอ้ย ทั้งแจกทั้งแถมเลยครับนี่
500 ให้อะ
อย่าลืม อย่าลืมเด้อ
ลืมหยัง หยัง เว้าใหม่ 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 เว้าใหม่
เพราะว่า
เว้าใหม่
หนึ่งมันย่างอยู่นี่ หนึ่งมันหลายตัวเนาะ งวดมันหันเนาะ
เลขหยัง อันไหนนี่
อันเรื่อง อันพี่น้อง เลขพี่น้องนี่
พี่น้องกันบ่
ว่าเนี่ยก็คิดอยู่ได้ว่า อัน โอ้ย มันบ่ได้เอาศูนย์ใส่แต่บ่ได้ตัว
ได้ตัว 50 บาท
โอ้ย
ซื้อ 15 ซื้อ
อ๋อ แล้วเอาศูนย์ใส่มันบ่ครับ
มันนี่ซื้อ 0440 ก็ซื้อ 15 ก็ซื้อ บัดไปเขาบอกในบิลเขาเอาสามตัวเนาะ 041
ครับ
541 เขาเขียนให้นะ โอ้ ว่าเกือบตายตัวนี้ว่า
<laughs> จักบาทล่ะ
นะฮะ 4,000 กว่าบาท
โอ้ คือครับ เอาลองเบิ่ง อีหยังก็ติดหยังก็ ติดศูนย์กับหนึ่งติ
ตัวเก่า ตัวเก่าโลดนะ
ตัวเก่าแม่นบ่ครับ
โตสลับหม่องมันอยู่
สลับหม่องเนาะ
เออ สลับหม่องเด้อ
เอาโชคหมานครับ
หม่องเก่าเลย
โชคหมาน โชคหมาน
โอเคครับผม
<laughs>